เปิดตัวตน แบมสราลี สวยเก่งความสามารถรอบด้านชีวิตนอกจอปังมากทุกมิติ กลายเป็นละครที่ถูกพูดถึงมากที่สุดจนเป็นกระแส Talk of the Town ติดเทรนด์โลกไปแล้วสำหรับละครชุดดวงใจเทวพรหมเรื่องขวัญฤทัยทางช่อง 3 ที่หลายคนสะดุดตากับความสวยออร่าของหม่อมหลวงปกเกตจุฑาเทพลูกสาวคนเล็กของคุณชายพุทธิพัฒน์และกรองแก้วที่สวยฉ่ำออร่าพุ่งทุกอณูแถมแฟชั่นยังล้ำสุดๆ ซึ่งหลายคนคงสงสัยว่าเธอเป็นใครวันนี้จะมาเปิดประวัติ background สุดปึ้งเจ้าของบทปกเกตอย่างแบมสราลีให้ได้รู้ไปพร้อมกันกับผลงานละครเรื่องแรกในวงการบันเทิงที่เจ้าตัวไม่เคยมีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักแสดงมาก่อน ประวัติแบมสราลีประสิทธิ์ดำรง แบม สราลีประสิทธิ์ดำรง เกิดวันที่ 8 ตุลาคม 2541 ส่วนสูง 165 เซนติเมตร มีพี่น้องทั้งหมด 3 คน แบมเป็นพี่คนโตมีน้องสาว1คน และน้องชาย1คน จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนนานาชาติเอกมัย และจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจาก BBA Finance มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาลัยนานาชาติ Instagram bam_s YouTube Bambi's Diary เริ่มต้นเส้นทางสายบันเทิงจากการเข้าประกวดโครงการ KBank Eagle Generation X ก่อนเซ็นสัญญาเข้าสู่สังกัดช่อง 3 และมีผลงานการแสดงละครชุดฟอร์มยักษ์ย้ายดวงใจเทวพรหมเรื่องขวัญฤทัยและตอนนี้กำลังถ่ายทำอีกหนึ่งเรื่องกับรักหักหลังที่จะได้เห็นเธอพลิกบทบาทครั้งใหม่ประกบพระเอกรุ่นพี่เกรท วรินทร์ จุดเริ่มต้นในวงการบันเทิงแบมสราลีประสิทธิ์ดำรง ผู้จัดการเห็นเราในเพจมหาวิทยาลัย ก็โทรติดต่อให้เรามาลอง casting บทปกเกตให้หน่อยได้ไหม ตอนแรกก็คิดหนักมาก แต่ก็ตัดสินใจลองเข้ามา cast ดูและก็โชคดีที่เราได้รับบทนี้และได้รับโอกาสเข้ามาทำงาน ซึ่งก่อนหน้านี้เราไม่เคยมีผลงานในวงการบันเทิงมาก่อนเลย พอได้เข้ามาทำงานจริงๆ เราปรับตัวค่อนข้างเยอะ เครียดเพราะไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้างต้องแสดงยังไงการแสดงมันตรงข้ามกับทุกอย่างที่เคยเรียนมาทั้งหมด แต่ทุกคนที่นี่ support เราดีมากพี่ผู้จัดการเขาก็ส่งเราไปเรียนการแสดงมาคอร์สหนึ่งเราก็เริ่มจะปรับตัวได้ โชคดีที่ป้าแจ๋วสอนเราเยอะและเขาส่งครูสอน acting มาแก้ปัญหาได้ตรงจุด ตอนที่ได้รับบทนี้รู้สึกยังไง เรื่องนี้เราต้องเล่นต่างจากวัยตัวเองก็แอบเกรงนิดหนึ่ง เพราะจริงๆ เราอายุเยอะกว่าไมกี้ แต่เราก็ผ่านเวิร์กช็อปกันมาเดือน2เดือนเรื่องบทก็เลยไม่ติด พอได้มาทำความเข้าใจตัวละครจริงๆ character ปกเกตไม่ได้ต่างจากเราเท่าไรเลย แต่เรื่องที่ยากจะเป็นเรื่องการแสดงหน้าเซตอาจจะเพราะว่าเป็นเรื่องแรกของเราด้วยมันเลยต้องเรียนรู้เยอะอย่างเช่นมุมกล้อง blocking จะเป็นประมาณนี้มากกว่าที่ challenge เวลาเข้ากอง ได้ตามอ่าน feedback ตัวเองบ้างไหม ตามอ่านบ้างเหมือนกันค่ะบางทีแม่ก็ส่งมาบางทีเพื่อนก็โทรมาคุยให้ฟังรับรู้จากหลายทางว่ามีคนพูดถึงหลายคนที่ได้เห็นแบมในมุมที่ไม่ใช่การแสดงเขาก็บอกว่าเราทำได้ดีเราก็ดีใจ แล้วอีกอย่างแบมดีใจด้วยจริงๆ คือทีมเสื้อผ้ามีคนชมชุดที่แบมใส่เยอะมากพี่ๆเขาคงดีใจเพราะว่าเรื่องเสื้อผ้ามีคนพูดถึงเยอะมาก โชคดีที่ทีมงานถามเราเรื่องชุดตลอดว่าโอเคไหมอยากทำผมทรงอะไร พอเราโอเคมันก็มีความมั่นใจทุกอย่างเลยไปด้วยกันได้ดี ทางบ้านมีเป็นห่วงอะไรบ้างไหมที่เห็นเราทำงานในวงการบันเทิง จริงๆ คุณแม่เขาชอบงานสายนี้อยู่แล้ว แต่สมัยนั้นมันไม่เหมือนสมัยนี้อาม่าอากงก็มีห่วง แต่ถ้าเราทำเขาก็ยินดี support ทางบ้านเขาก็จะเข้ามาช่วยดูงานอื่นๆ ของเราแทน เห็นว่าเปิดธุรกิจส่วนตัวด้วย ทำเป็นอาหารเสริมและก็วิตามินที่เกี่ยวกับผิวเป็นแบรนด์ที่เราตั้งใจทำกับน้องสาวเป็นสินค้าที่ช่วยแก้ปัญหาเรื่องผิว แบมมองว่าผู้หญิงที่มั่นใจต้องมีผิวที่ดีก็คิดว่าสิ่งนี้น่าจะตอบโจทย์ ประจวบเหมาะว่าที่บ้านก็ทำโรงงานผลิตยาที่ส่งออกต่างประเทศอยู่แล้ว เป็นประเภทบัวหิมะสครับผิวมาส์กหน้ายาบำรุงแพทย์แผนจีน แต่ไม่ได้ขายในไทยเราก็ขอสูตรมาและนำมา rebrand ขายในไทย ซึ่งเราได้เสียงตอบรับดีมากเลยค่ะ งานในวงการบันเทิงอยากลองทำอะไรอีกไหม ร้องเพลงก็อยากลองนะคะเรื่องเพลงเนี่ยแบมโชคดีมากเลยไปเจอพี่โปรดิวเซอร์คนหนึ่งเขาก็ชวนให้เราลองไป cover เพลงของละครไหมเราก็เลยชวนพี่จูเนียร์ไป เรียกว่าหลอกไปดีกว่า หัวเราะ เพราะอยู่ใกล้บ้านเดี๋ยวรอลุ้นกันเลยค่ะว่าออกมาจะเป็นยังไงรอติดตามชมทาง YouTube ช่องแบมได้เลยค่ะ มีบทบาทไหนที่เราอยากลองรับเล่น จริงๆ ซีรีส์แนวยูริก็ไม่ติดเลยนะคะน่าสนใจด้วยเวลาเราเล่นกับเพื่อนผู้หญิงด้วยกันมันไม่มีอะไรต้องกังวล และด้วยความที่แบมเป็นพี่คนโตถ้าต้องเล่นแนวดูแล take care ยิ่งถนัดเลยเป็นอีกหนึ่งอย่างที่อยาก challenge ตัวเองเหมือนกันนะคะ สวยสมกับเป็นลูกสาวนางสาวศรีสยามจริงๆสำหรับสาวแบมสราลีตามไปส่งกำลังใจ cheer up สาวคนนี้ได้ในละครชุดดวงใจเทวพรหมเรื่องขวัญฤทัยไปด้วยกัน